ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ เราพบกับช่อง หนูบีน่าอีกแล้วยูฮู วันนี้เราก็จะมา โชว์ อันนี้ เลโก้ลาบูบูนะคะ นี่ ถามว่าซื้อมาจากไหนเราซื้อมาจากงานกาชาดปทุมธานีนั่นเอง แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะ ซื้อไม่ได้แล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง เดี๋ยวเปิดออกมาก่อน อ๋อข้างในก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ คู่มือ ต่อไปก็จะเป็นโอ้โห สงสัยน่าจะต่อ part 2ได้นะคะ โอ้โห my god ตัวเลโก้นะคะเยอะมีอะไรอีกไหมนะ ไม่มีแล้วค่ะ โอ้ ทิ้งกล่องทิ้งไปนะคะอันนี้ไม่เกี่ยว เรามาดูคู่กันกันเลยเนาะ โอ้โห ยันพรุ่งนี้แน่เลย โอ้ my god เนี่ยค่ะ ตอนต่อเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนหน้าปกเลย ไหนอันหนึ่งอยู่ไหน โอ้โห มีถึง12ขั้นตอนเลยทุกคน อ๋อเป็นสีชมพูนะคะ โอ้ my god เดี๋ยวเราจะมาแกะตัว เลโก้กันนะคะ โอ้ยเดี๋ยวนะ ก็เยอะเกิน เนี่ยค่ะแกะออกมาตัวเลโก้ก็จะเป็นแบบนี้ข้างในโอ้ ต่อกี่วันกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะเอาจานมาแยกตัวเลโก้กันนะคะ เรายังงงเลย กว่าจะเสร็จโอเคค่ะเราไปเอาจานมาแล้วเนาะ นี่ จริงๆมี3ใบนะคะแต่ว่า เราไม่โชว์ให้ดูหรอก เดี๋ยวขอแยกตัวเลโก้ก่อนนะคะถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอัดใหม่เนาะค่ะตอนนี้เราก็แยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วเนาะ ไปนะคะเรากำลังจะทำขั้นตอนที่1กันนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย โอเคค่ะ ชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะนี่ เราทำชั้นที่1ได้แล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนที่2กันเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ <laughs> รอนะคะ เปลี่ยนเสื้อเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะข้างใน อันนี้เราต่อเองนะคะ แต่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ต่อชั้นที่1กับ2ไปแล้วนะคะ เราได้ชั้นที่1กับชั้นที่2มาแล้วนะคะ เหลือแค่ชั้นที่3ถ้าเราต่อเสร็จเดี๋ยวเราเอามาให้โชว์นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ต่อชั้นที่3เสร็จแล้วเนาะ เหลือแค่ขั้นนี้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่4แล้วเนาะ เรากำลังจะทำอันนี้เนาะ แล้วมีขาของน้องแล้วนะคะ น่ารัก น่ารักมากเลยอะ ด้านหลังต่อไปก็จะเป็นหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปอีกเลยนะคะ นะคะ เราก็ได้ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อกันดูนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ นี่นะคะ เราก็ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเนาะ เรากำลังจะไปขั้นตอนที่5นะคะ แต่อยากจะบอกว่าเป็นเกมฝึกสมาธิแล้วก็เจ็บมือมากเลย เพราะมันเป็นเลโก้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่5กัน นี่นะคะเราก็ ต่อตรงนี้แล้วเนาะ นี่คือฟันน้องนะคะนี่ ว้าว น่ารักอ่ะ น้องตัวป้อมมากเลยนะ Oh my god เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เสร็จเนาะ เอ้ย บ๊ายบาย นี่นะคะอุ๊ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเลยแล้วน่ารักมากเลย ตอนนี้เราก็ถึงโครงสร้างของหน้าแล้วนะคะ นี่ เราทำขั้นตอน นี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำขั้นตอน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนอื่นกันเลยนะคะ นี่คือเราให้อยู่ นี่ อุ้ย โอเคค่ะ ไปกันต่อกันเลยยูฮู เนี่ยค่ะก็ ถึงนี่แล้วอุ้ยเริ่มมีหัวขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ my god น่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลยเราดูข้างในน้องไม่มีอวัยวะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลอง ไปทำอีกนะคะ นี่นะคะ เราก็ต่อหน้ายังไม่ได้ต่อนะคะ เราแค่ อย่างเงี้ยต่อแล้วก็เอามารวมกันนะคะเดี๋ยว มันผิดด้านเนาะ นี่แล้วเราก็จะไปต่อใส่อันนั้นนะคะเหลือแค่หูเนาะครึ่งทางแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อนี้ให้หมดเลยนะคะ โอเค นี่นะคะอัปเดตอู้วันต่อไปแล้วก็ใส่ชุดเดิมอยู่เลยนะเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนชุดนะ อ้าว เราทำหน้าน้องเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่หูเนาะเดี๋ยวเรามารอที่เสร็จกันดีกว่านะคะ โอเค ว้าวถึงนี่แล้ว หูยังไม่เสร็จเลยนะคะนั่นหูโอ้ยก็ด้านหลัง นอนก็เต็มแล้วเหลือแค่หูนะคะเดี๋ยวเรามาทำหูกันก่อนนะนี่เสร็จแล้วแต่ เรารู้สึกว่าน้อยไปนะคะ เราจะมาสร้างหางกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไปสร้างหางกันเลย